Spazzing out Pluto, spazzing out Pluto.
กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่าง้อยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียว
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาอัดคลิป เล่นหนึ่งหนึ่งกับแอดมินนะครับนะโนยศนะ โนช็อปด้วยอืม อ๋อ เฮ้ย ว่าเขาจะมานะ ไป หนึ่งหนึ่งกันนะครับนะ แตก ชนะ แตก ชนะ easy ครับตาเดียวนะครับนะก็สำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับ คลิปสั้นๆนะ เอออ่านแป๊บเดียวเองบ๊ายบายครับ